รักออกกำลังกายกับกรมพละศึกษา ชีวิตมีค่าร่างกายแข็งแรงชีวิตมีค่าร่างกายแข็งแรง
สวัสดีค่ะกัญญาพัฒน์แช่มสุขี เจ้าหน้าที่พละศึกษาประจำอำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท สังกัดกรมพละศึกษา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา สำหรับคลิปนี้นะคะก็ เอาใจสาวๆกันนิดนึงนะคะ ก็มีสาวๆหลายๆท่านนะคะ สอบถามมาว่า จะทำอย่างไรให้ลด แขนย้อยๆตรงนี้ลงไปได้นะคะ ก็คือจะทำให้แขนย้อยๆตรงนี้กระชับขึ้นสำหรับวันนี้นะคะก็มีสามทางง่ายๆนะคะ บอกลาแขนย้วยด้วยอุปกรณ์ใกล้ตัวนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเลือกเป็นขวดน้ำนะคะ สองขวดนะคะ แล้วก็เก้าอี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะสำหรับท่าแรกนะคะ จะเป็นท่า tricep kickback นะคะ วิธีการก็คือกางขาเสมอหัวไหล่ย่อขาเล็กน้อยนะคะ เพื่อสร้างความ balance ให้กับร่างกาย หลังตรงนะคะ แล้วก็โน้มตัวไปด้านหน้า สี่สิบห้า องศา หลังก็ยังเป็นเส้นตรงอยู่นะคะ เราจะไม่โค้งหลัง จะไม่แอนหลังนะคะ แขนนะคะ จะขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเลยระดับผ่าลำตัวของเรานะคะกางลงไปด้านหน้านะคะ เราจะสังเกตได้ว่า แขนท่อนนี้จะอยู่นิ่งนะคะ แขนท่อนล่างจะเป็นตัวขยับไปขยับมานะคะเหวี่ยงนะคะ ไม่เหวี่ยงเดี๋ยวศอกจะเจ็บนะคะฟาดแล้วก็ดันไปนะคะ ฝึกท่านี้นะคะ ซ้ายขวาให้คล่องนะคะ แล้วเราสามารถทำสองข้างพร้อมกันได้เลยนะคะ ดันลงไปด้านหน้านะคะเหยียดไป เราจะทำท่านี้ทั้งหมด สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะคะ แต่ครั้งนี้ขอทำสิบครั้งนะคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ หนึ่ง ขณะทำนะคะ เราจะไม่กั้นหายใจนะคะ สำหรับท่าที่สองนะคะ เป็นท่า overhead tricep extension นะคะ เราจะยืนกางขาเสมอหัวไหล่เลยนะคะ ย่อขาเล็กน้อยนะคะ หลังตั้งตรงนะคะ เหยียดแขนขึ้นไปด้านบนนะคะ ถ้าเกิดเรามีขวดที่ใหญ่กว่านี้เราก็ใช้ขวดเดียวได้นะคะ วันนี้ขอใช้สองขวดเพราะว่าขวดเบานะคะ พยายามทำแขนชิดใบหูเลยนะคะ ศอกนะคะจะชี้ไปด้านหน้านะคะ ศอก แล้วก็จะพับแขนลงนะคะ ตอนพับแขนลงมาเนี่ย แขนท่อนล่างจะอยู่นิ่งเหมือนเดิมนะคะ แขนท่อนบนจะเป็นตัวขยับนะคะ จะไม่ออกแรงเหวี่ยงนะคะ ตอนลงมาเราก็ออกแรงต้านด้วย ขึ้นไปออกแรงต้านด้วยนะคะ จะไม่กางอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ผิดนะคะ เมื่อเข้าใจแล้วก็เริ่มค่ะ สำหรับท่าที่สามนะคะท่าสุดท้ายนะคะท่า tricep dip นะคะ dip ที่แปลว่าจุ่มนะคะ นะคะเราจะใช้เก้าอี้นะคะท่านี้ นั่งเก้าอี้มินๆเอาไว้นะคะ เอามือจับที่ขอบเก้าอี้ไว้นะคะ เหยียดขาไป นะคะ ให้ขางอนิดหน่อยนะคะขยับสะโพกลงมา แล้วก็ จุ่ม ก้นลงไปอย่างนี้นะคะแล้วก็เหยียดขึ้น ถ้ามันเบาไปเหยียดขาไปให้ไกลนะคะ แล้วก็จุ่มแล้วก็เหยียดขึ้นนะคะอย่าดันไปด้านหน้านะคะอย่าให้ห่างเก้าอี้เราจะ จุ่มก้นลงไปตรงๆเลยแล้วก็งอแขนแล้วก็ดันขึ้นนะคะท่านี้เราจะทำสิบครั้งนะคะสิบครั้งด้วยกันพร้อมแล้วเริ่มค่ะ ขณะทำเราจะไม่กั้นหายใจเหมือนเดิมนะคะ หายใจออก นะคะหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกหรือจะหายใจปกติก็ได้นะคะแต่อย่ากั้นหายใจ ในช่วงนี้นะคะโควิด สิบเก้า ก็ยังแพร่ระบาดอยู่นะคะ ไปไหนมาไหนก็ตามนะคะ อยู่ห่างกันไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมือเช็คชื่อในหมอชนะไทยชนะเสมอนะคะและที่สำคัญนะคะมาออกกำลังกายกับพวกเราเจ้าหน้าที่พละศึกษาอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติด้วยความปรารถนาดีจากกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ